คุณเคยสงสัยไหมครับว่าระหว่างฆ่ามังกรเล็กทุกตัวกับไม่ฆ่ามังกรเล็กเลยสักตัวเงินจะแตกต่างกันมากขนาดไหนไปดูกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับมังกรเล็กตัวนี้ก่อนเลยนะครับว่ามันเกิดช่วงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างแรกที่ควรจะรู้นะครับ1ตัวมังกรเล็กเองนะครับจะเกิด30วินาทีแรกของเกมนะครับนั่นหมายความว่าเปิดเกมมาเนี่ย30วิแรกเนี่ยเจ้ามังกรเล็กตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นมาเลยนะครับข้อที่2หลังจากที่เราฆ่ามังกรเล็กไปแล้วเนี่ยอีก60วินะครับมังกรเล็กก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ให้เราฆ่านั่นเองนะครับให้เราฆ่าอะไรมังกรเล็กก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งนั่นเองนะครับต่อไปข้อที่3ข้อสุดท้ายนะครับมังกรเล็กนะครับจะอยู่จนถึงนาทีที่ 7.50 นะครับอันนี้คือผมไปลองจับเวลาดูแล้วนะครับว่ามันหายไปช่วงไหนนะครับที่ผมไปดูมาเนี่ยก็ช่วงเวลาที่7นาที50ครับประมาณนี้มังกรก็จะตายไปเลยครับแล้วก็ไม่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนั่นเองนะครับพอทุกคนรู้เรื่องเกี่ยวกับมังกรกันแล้วไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับโดยที่ผมไปนับมานะครับโดยถ้าเราเอามังกรแบบเร็วๆเลยสมมติมังกรเกิดปุ๊บเราก็ไปเอาปั๊บอะไรเงี้ยเราจะสามารถเก็บมังกรได้ทั้งหมด6ครั้งนั่นเองนะครับครั้งแรกก็คือช่วง30วิแรกนั่นเองนะครับโดยช่วงนี้นะครับผมฆ่ามังกรเล็กตัวนี้นะครับผมได้เงินมา30เหรียญและเก็บเม็ดเขียวทั้งหมดอีก5ตอนนะครับจะได้ทั้งหมด50เหรียญนั่นเองนะครับมาบวกกับ30เหรียญจะได้เท่ากับ80เหรียญนั่นเองนะครับต่อไปช่วงที่2ช่วงนาทีที่ 1.45 นะครับก็ถ้าฆ่าเนี่ยก็ได้32แล้วก็บวกกับอีกเก็บ5ก้อนอีก50ก็จะได้เท่ากับ82เหรียญนั่นเองนะครับต่อไปครั้งที่3นะครับมังกรเกิดช่วงนาทีที่3พอดีเลยนะครับถ้าฆ่ามังกรได้ก็จะได้36เหรียญบวกกับ50เหรียญเหมือนเดิมก็จะเท่ากับ86เหรียญนั่นเองนะครับต่อไปครั้งที่4มังกรเกิดช่วงนาทีที่ 4.13 นะครับถ้าสมมติฆ่าได้เนี่ยก็จะได้เงิน38เหรียญนะครับบวกกับอีกเม็ดเขียว5ตอน50เหรียญนะครับจะได้เท่ากับ88เหรียญนั่นเองนะครับต่อไปครั้งที่5มังกรเกิดช่วงนาทีที่ 5.25 นั่นเองนะครับถ้าสมมติฆ่าได้เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด42เหรียญนะครับบวกกับอีก50เหรียญนะครับจะได้เท่ากับ92เหรียญนั่นเองนะครับต่อไปครั้งที่6ครั้งสุดท้ายนะครับมังกรเกิดในนาทีที่ 6.38 นะครับถ้าสมมติฆ่าได้เนี่ยก็จะได้เงินทั้งหมด48เหรียญนะครับบวกกับอีก50เหรียญนั่นว่าเราจะได้เงินทั้งหมด98เหรียญนะครับเอาเงิน6ครั้งนะครับมาบวกกันทั้งหมดจะได้เท่ากับ526เหรียญนั่นเองนะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณเอามังกรทุกตัวเลยเนี่ยคุณจะมีเงินมากกว่าศัตรูถึง526เหรียญเลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าเยอะไหมผมขอบอกเลยนะครับว่าก็เยอะนะก็ไอเทมชิ้นหนึ่งอ่ะชิ้นละ420ชิ้นหนึ่งอะครับมันกับได้ถุงมือชิ้นหนึ่งอะครับของคลีชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าสมมติถ้าเทียบกันแล้วก็ประมาณค่าฮีโร่2ตัวครับเพราะว่าตัวหนึ่งก็ได้ประมาณ300เนาะ300เหรียญนะครับ2ตัวก็ประมาณ600เหรียญก็ประมาณนี้ค่าฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามได้2ตัวก็ถือว่าเยอะนะเยอะเลยนะครับยิ่งที่เป็นการแข่งขันเนี่ยก็จะยิ่งมีค่ามากๆเลยนะครับเพราะว่าพวก pro player เนี่ยก็จะทำทุกวิถีทางเลยนะครับเพื่อให้ตัวเองรวยมากที่สุดนั่นเองนะครับฉะนั้นมังกรเล็กเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรามีเงินเยอะกว่าฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับหลังจากดูคลิปนี้กันจบแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะเห็นค่าเจ้ามังกรเล็กตัวนี้กันมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปฆ่าเจ้ามังกรเล็กนี้บ่อยๆกันด้วยนะครับเพื่อจะได้รวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12บ๊ายบายจ้ะ